มันจังเม็ดเหรอเดี๋ยวนับมันก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ พี่น้อง อยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะค่ะเนอกบ้านหลังนี้นะคะ จะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะคะ ที่กำลังคิดอยากจะสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ จะพามาชมแล้วก็มาสอบถามคุณพ่อเจ้าของบ้านนะคะว่า บ้านหลังนี้นะคะ ใส่งบหลายบันไดนะคะ พี่น้องแล้วก็มีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะคะ ค่าวัสดุเท่าใดค่าสร้างเท่าใดนะคะ เดี๋ยวจะมาสอบถามด้วยค่ะ เด้อบ้านหลังนี้ก็อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งวิวก่อนนะคะเนาะอยู่ทุ่งนาแบบนี้นะคะบ้านหลังนี้เพิ่นก็สร้างอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะนาอยู่นาอยู่ค่ะ พี่น้องบ้านหลังนี้มีความกว้างหลายปานใดคะนี่
กว้าง7 เมตร
กว้าง7ยาวเท่าใดคะ
ยาว15
ยาว15เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี่ก็คือต้นไม้กับบังหมดแล้วเนาะว่าไงเนาะสร้างแล้วจักปีละคะนี่บ้านหลังนี้
เออ โอ้ย4-5 ปีแล้วมั้ง
4-5 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะคือใช้งบเท่าไหร่คะนี่
ประมาณ300,000 360,000
360,000
จ้ะ
360,000หรือ60,000คะ
60,000
60,000เนาะค่ะเนาะบัดนี้ค่าวัสดุเด้คะเท่าใด บ้านประมาณ300,000ค่าช่าง60,000 ค่ะบัดนี้บ้านหลังนี้มีเสาจักต้นครับพ่อใหญ่
จ้ะ ว้าย มันจะเกินแล้วนับบ้างล่ะ
<laughs> ประมาณ20 ต้นบ่
3 5 15
กะหลังใหญ่เติบอยู่เนาะบ่ได้หลังน้อยเด้อค่ะเด้อนี่ หลังแบบใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังนับเสาให้อยู่เนาะค่ะ
แถวละ5นั่นหรอ แถวละ6เสา18ต้น
เสา18ต้นเนาะค่ะ
จ้าเพิ่งมุงหนามัน
ค่ะรวมทั้งมุกนานะคะ พี่น้องของเสาด้านหน้านี่มีความสูง4เมตรนะคะ ส่วนเสาตัวบ้านนี่สูง5เมตรเด้อค่ะ เด้อ เสาตัวบ้านนี่มีความสูงอยู่5เมตรนะคะ พี่น้อง ค่ะ เป็นเสาหน้า6นะคะบ้านนี้เนี่ยไปเบิ่งหมองเทิงๆนะพ่อใหญ่อันเป็นไม้อีหยังค่ะนั่นแบบนั้น
ไม่เอาล่าง
ที่ว่า ไม้อะล่างอ๋อ
แม่
ไม้อะล่างนี่ก็อยู่ได้โดนเนาะค่ะปวกขึ้นปวกกินบ่พ่อใหญ่
ก็กินในทางไหนมัน
อ๋อกินอยู่เนาะค่ะเนาะกินเล็กน้อยนะคะ
เล็กน้อย
ก็คือบ้านหลังนี้ทางในนี่ปูกระเบื้องบ่คะ
จ้า
ปูกระเบื้องแล้วก็ติดฝ้าด้วยไหมคะ
บ่ฝาบ่มี
ไม่ได้ติดเนาะค่ะเนาะแล้วก็บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าเนาะค่ะมีหมองนางเหลนนะคะ ก็อยู่แบบบานๆเฮาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งหน้านะคะ พี่น้องแบบง่ายๆเรียบง่ายนะคะ ด้านในนี้มีห้องนอนเจ้าของค่ะพ่อใหญ่
มีสองห้อง
2ห้องเนาะค่ะ2ห้องนอนแล้วก็กี่ห้องน้ำคะนี่
ห้องน้ำเดียว
ห้อง
ห้องน้ำเดียว
น้ำเดียวนะคะ พี่น้องแล้วก็ห้องครัวก็อยู่ด้านในเนาะค่ะเนาะ
ครัวบ่ทันมีพุ่นครัว
อ๋อครัวอยู่พูนเนาะค่ะตรงหน้าพูนนะคะ
ไปเฮ็ดอยู่บ่ ครัวบ่ทันมี นี่มันว่าเป็นยี่ห้อได้เห็นอยู่
ครัวอยู่พุ่นเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้ด้านหน้านี่ก็เป็นประตูทางเข้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เป็นแบบประตูแบบเลื่อนเป็นบานกระจกนะคะนี่ก็คือในงบประมาณที่พ่อใหญ่บอกไปนะคะก็คือรวมกระจกรวมทุกอย่างเนาะค่ะ
บ่กระจกบ่ได้รวมนะ
เอาว่าในรวมค่ะ
กระจกนี่7,000
กระจกนี่เพิ่มอีก 7,000
เทั้งประตูเทั้งหน้าต่าง
ค่ะวันนี้ค่าวัสดุนี่300,000เนาะค่ะเนาะทั้งบ้านหลังนี้นะคะค่าสร้างนี่
7,000 แม่น ค่าสร้าง 60,000
60,000 360,000นะคะพี่น้องบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องแบบนี้นะคะเป็นแผ่นเล็กๆอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ด้านในก็ทาสีเป็นโทนสีฟ้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เป็นโทนสีฟ้านะคะพี่น้องบ้านนี้สันไทยนี่ใส่งบประมาณซื้อหลายปานใดพ่อใหญ่เบิดหลังนี่ หลายบ่
ว่าอะไรบ่ถือเด้อ
ค่ะ ประมาณ
ประมาณแบบว่ารวมเลยอย่างนี้นะ 300,000
เอารวมเลย เนาะค่ะ300,000 บาทแต่ว่าก็ได้เฮือนหลังใหญ่เติบเนาะค่ะแล้วก็พร้อมอยู่เลยนะคะพี่น้องบ้านหลังนี้
รวมเลย พร้อมอยู่ 300,000 360,000เขาอยู่เลยว่าไง
แล้วก็ เขาอยู่เลยนะคะคันแม่นพี่น้องอันแบบว่าสร้างเองสิก็สิบ่ถึง360,000เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่
ค่ะอันนี้ก็คือเพิ่นจ้างสร้างนะคะเป็นหลังคาสองภาคแบบนี้นะคะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะพี่น้องอยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะค่ะเนาะนี่โครงสร้างนะคะโครงสร้างบ้านนี่เป็นเหล็กหรือเป็นไม้คะพ่อใหญ่
เป็นเหล็กข้างในเป็นไม้เป็นหนามัน
อ๋อตัวบ้านนี่เป็นเหล็กเนาะค่ะเนาะด้าน หน้าบ้านนี่เป็นโครงสร้างไม้นะคะพี่น้องนี่ก็คือนี่เด้อค่ะทรงบ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอยู่กลางทุ่งนานะคะสไตล์ทรงสวยมากๆนะคะพี่น้องทรงสวยนะคะทรงโมเดิร์นในงบประมาณ 360,000 บาทนะคะค่าวัสดุ 300,000นะคะค่าช่าง 60,000นะคะบรรยากาศดีเนาะค่ะอยู่นี่เฮ็ดอีหยังนะคะพ่อใหญ่
เฮ็ดหนังเฮ็ดแต่หน้าครับ เฮ็ดมันแน่ก็บ่ได้เฮ็ดนี่มันเฮ็ดเพื่อที่ให้เช่า
อ๋อเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เนาะค่ะเนาะ
ป้ายาง หน้ากับยางอยู่พุ่นน่ะ
อุ้ย อ๋อเฮ็ดนาก็เฮ็ดไร่ยางนะคะนี่เนาะค่ะพี่น้องเขาปีนี้กะ
นี่ล่ะ
บ่เป็นบ่อันนี้ปานใดเนาะพ่อใหญ่เนาะเขาปีนี้
โอ้ยบ่เป็นหรอก
บ่เป็นใจนะคะพี่น้อง <laughs> น้ำก็ท่วมคักเนาะค่ะเนาะ
เกี่ยวเอาก็จักเกี่ยวบ่เกี่ยวมันบ่แม่น้ำตัวเลยตอนนั้นมันบ่มีน้ำ
อ๋อ
มันถึงแรกนี่
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่ตก
ค่ะ
ถึงแรก
อ๋อบรรยากาศดีแฮงนะคะพี่น้องบ้านหลังนี้อยู่อย่างนี้เลยเนาะค่ะเนาะโอ้เป็นบรรยากาศที่น่าอยู่มากๆนะคะทั้งหุ่นก็เป็นสวนของเพิ่นนะคะพี่น้องตรงนี้ก็เป็นไฮมันเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดมันนะคะตรงนี้
ดินมันเพียงนี้
อ๋อ
ตัวนั้นมันดินเฮียนหลังหนึ่ง
ค่ะอ๋อดินพ่อใหญ่แค่นี้บ่คะ
แม่น
อ๋อค่ะ
ตัวนี้ก็ทางเดียว
บัดนี้ไฟฟ้าอิหยังกับเขามาหอดอยู่เนาะค่ะเนาะ
พอแล้วพอหลายปี
ค่ะ ก็คืองบประมาณ360,000นี่คือว่าพ่อใหญ่จะซื้อแค่เสาเนาะพ่อใหญ่เนาะซื้อเสาซื้อละสันไทยนะคะพี่น้องซื้ออิฐนะคะแล้วก็ซื้อไม้ฝาเชอร่านะคะแล้วก็กระเบื้องนะคะพี่น้องแล้วก็โครงเหล็ก
360,000 พร้อมขึ้นอยู่สินะ
ค่ะแล้วก็โครงเหล็กนะคะพี่น้องที่แล้วก็ปูนเนาะค่ะอิฐหินปูนทรายนะคะที่เพิ่นซื้อหลักๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าโครงสร้างไม้ด้านหน้านี่ก็ของเจ้าของเองเนาะพ่อใหญ่เนาะแล้วก็ตรงไม้อะล่างที่ว่าเพิ่นติดทางหน้านะคะก็เป็นไม้ของเพิ่นเองที่เพิ่นมีอยู่แล้วนะคะพี่น้องต้นไม้กับบังทั้งขางเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องอาจจะเห็นแค่นี้นะคะเพราะว่าอยู่กลางธรรมชาติเนาะค่ะกลางทุ่งท้องไร่ท้องนาบ้านเฮานี่เนาะค่ะ
ไปขายของ
ไปตลาดอำเภอ
ไปขายอยู่ไสคะนี่ขายผักบ่คะ
ตลาดนัดอยู่อำเภอขายผัก
ผักนี่ปลูกเองบ่คะพ่อใหญ่หรือว่า
บ่ผักซื้อมากับไปรับน้ำตลาด
อ๋อไปขาย อยู่ตลาดนัดเนาะค่ะเนาะรายได้ดีบ่คะขายผักจังซี่
โอ้ยบ่ปานใดดอกเนี่ยมันของซื้อเขา
พอได้ใช้ ค่ะอ๋อนึกว่าจะปลูกเองนี่คือเราซื้อเนาะค่ะเนาะ
บ่ของ บ่ของปลูกเองแม่นอยู่
ค่ะบัดนี้กระจกด้านหน้านี่คือเฮ็ดไว้เพื่อหยังคะตรงสองข้างด้านหน้านี่ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดตามความคิดซื่อๆตามความคิดของแม่เรา
โอ้ตามความคิดออกแบบเองบ่คะ พ่อใหญ่
มีผู้มาเคาะกลางคืนมาติพ่อใหญ่
ออกแบบเอง
ก็คือบ้านหลังนี้ออกแบบเองเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ขายที่มาแต่อำเภอเลยว่ามาอยู่หน้ามาหาซื้อที่ในบ้านบ่ได้เลิกมาอยู่หน้า
ค่ะ อืม
มาอยู่หน้าก็เลยสร้างพอได้อยู่นำเบิดเท่าไรก็เบิดเท่าตัวบ่
อ๋อค่ะตะกี้อยู่ไสคะนี่
อยู่ในอำเภอของคุณ
อำเภอหนำคุณขายที่มาบ่คะ
ขายที่มา
อ๋อก็เลยมาสร้างบ้านหลังนี้
แม่น
มาซื้อที่จักไร่ค่ะนี่ที่อยู่นี่
ที่22ไร่
ที่22ไร่อ๋อซื้อในราคาเท่าใดพ่อใหญ่
ว้าย300,000กว่าตะกี้มันซื้อหลายปีได้10กว่าปี
ที่น่ะบ่คะ อ๋อที่แถวนี้เป็น
ตะกี้มอนแพงเด้
อ๋อ 300,000
ทางหินก็บ่มีมันแม้ทางแดงนี่มันมีแต่ตอนมาซื้อ
ค่ะ ค่ะ กะขายที่อยู่อันนั้นเนาะค่ะอยู่อำเภอก็มาเฮ็ดบ้านแล้วก็ซื้อที่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
แม่
มาอยู่นี่ก็คืออาชีพหลักๆก็เฮ็ดหยังพ่อใหญ่เลี้ยงไก่นี่บ่คะ
เฮ็ดหน้าบ่ไก่
<laughs>
เฮ็ดหน้าปลูกมัน
ค่ะ
แล้ว
กรีดยางไว้หั่นติ
อ๋อ อ๋อนี่คืออาชีพหลักเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะแสดงว่าบ่มีหนี้สินเลยเด้นี่พ่อใหญ่นี่
ก็บ่มีก็มีซ้ำนั่นล่ะ
มีน้อยๆเนาะ
เพราะว่าขายที่อยู่บ้านก็ขายมาใส่นี่เขาขายจุบแล้วมันเลี้ยงมาเฮ็ดเฮียนสินะ
ค่ะ ขายได้หลายปานใดพ่อใหญ่
ขาย 800,000
ล้านนี่บ่ 800,000นี่คือตั้งโตได้เลยเนาะค่ะ
ก็ได้ซ้ำเฮียนนี่ล่ะนี่
<laughs> ที่จักไร่คืออะไร800,000นี่ที่จักไร่
ที่งานเดียว
งานเดียวเนาะ
ขายทั้งที่ทั้งเฮียนสินะ
โอ้โอ้แสดงว่าเป็นที่โฉนดเด้นี่
ขายที่บ้าน ที่สะดวก
ค่ะ
อยู่หน้าทางดำนี่นะ
ค่ะที่โฉนดนี่ได้ราคาดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ที่บ่พองานซ้ำที่80ตารางวา
อ๋อแล้วก็เลยมาทำบ้านเนาะค่ะอยู่ทุ่งนาแบบนี้เนาะค่ะเพราะว่าปกติก็อยู่ในเมืองมันบ่อยู่ในอำเภอหนำพุน
แม่น
ค่ะก็เบื่อเบื่อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เบื่อ
อยากมาอยู่แบบธรรมชาติจังซี่
มันแบบว่าอยู่หามันก็บ่มีหยังนะมีแต่เฮียนแต่ก็อยู่หยังภายหน้าก็อยู่พี่
อ๋อ
เลยขายออกมาเลย
ค่ะก็เลยขายออกมาซื้อดี
พอหน้ามันซื้อก่อน อยู่พุ่นนะก่อน
ถ้าอยากเฮ็ดบ้านนะคะออยแนะนำด้วยค่ะถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดบ้านแบบในงบที่แบบว่า ในงบที่ประหยัดนะคะหรือว่าไม่เยอะเนาะค่ะมีอยู่3-4แสนนี่ก็สามารถเฮ็ดเรือนหลังใหญ่ได้ก็คือเอาต้องค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะหรือว่าอาจจะไม่ต้องทำแบบว่าเวอร์วังอย่างมากมายนะคะพี่น้องก็คืออาจจะบ่ต้องติดฝ้าก็ได้นะคะหรือว่ากระเบื้องนี่ก็อาจจะเป็นกระเบื้องขนาดที่แบบว่าลดระดับลดราคาลงจังซี่นะคะพี่น้องหรือว่าประตูหน้าต่างสิก็ลดขนาดลงนะคะอันนี้ก็สามารถซอยประหยัดได้คือกันนะคะถ้าจะให้ดีนะคะถ้ามีโครงสร้างบ้านเป็นของตัวเองนะคะอย่างเช่นโครงสร้างไม้นะคะ เป็นไว้เฮ็ดโครงสร้างบ้านนะคะอันนี้ก็สิซอยประหยัดได้คือกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำเองนะคะแห้งจะประหยัดนะคะพี่น้องนี่ก็คือเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะถ้าอยากทำบ้านในงบประหยัดเนาะค่ะบ้านหลังนี้นะคะในงบแค่นี้แต่ว่าได้หลังใหญ่นะคะพี่น้องกว้างขวางมากๆนะคะบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยกับ พามาชมนะคะ บ้านทรงโมเดิร์นกลางท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางกับพี่น้องได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณ พ่อใหญ่เจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะจึงได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ